ครับกราบนมัสการหลวงพ่อนะครับ วันนี้เราอยู่กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อสุริยันโคสปัญโยนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาสอบถามแล้วก็สัมภาษณ์หลวงพ่อเรื่อง ที่มานะครับของวัตถุมงคลที่ทรงคุณค่า ก็คือพระผงดวงเศรษฐีรุ่นแรกนะครับทำไมหลวงพ่อถึงได้สร้างพระผงดวงเศรษฐีรุ่นนี้ครับหลวงพ่อครับ
หนึ่งชื่อเพราะดี
ครับ
สองพอดีหลวงพ่อมีมวลสารมีว่าน ก็เลยตกลงกันให้พระ หลวงพี่
ชินพล
ดี ชินพลมาขอบอกว่าจะขอสร้าง เหรียญ พระผงรุ่นดวงเศรษฐีเพื่อนำรายได้ไปสร้างมหาวิทยาลัยสงฆ์
ครับ
ก็เลยอนุมัติให้สร้าง
ครับ
มวลสารนี่ทำจากโอ้เยอะมากเลยมีพระผงนาดูนบ้างมี ผงแป้งหลวงปู่หงบ้างผงแป้งหลวงปู่บุดาบ้าง
ครับ
แล้วก็ เนื้อผงที่เขาว่าเป็นมวลสารเอามาจากบ้านเบิร์นชัยบ้านของหลวงพ่อสำเร็จลุนเอามาใส่ด้วย
โอ้ครับเรียกว่าเป็นวัตถุมงคลที่ทรงคุณค่านะครับ นอกเหนือจาก มีรูปพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วก็ด้านหลังนะครับ จะเป็นยันสมปรารถนานะครับ ซึ่งหลวงพ่อก็เป็นออกแบบหนึ่งเดียวนะครับ ซึ่งทำตามตำรับตำราที่หลวงพ่อได้ร่ำเรียนมานะครับ มวลสารก็มีอย่างที่หลวงพ่อได้เรียนไปเมื่อกี้ นอกเหนือจากพระกูนาดูลของจังหวัดมหาสารคามนะครับ แล้วก็มี แป้งเสกแป้งมงคล ผงมวลสารอิทธิเจปัทมังนะครับ รวมอยู่ในองค์นี้ ซึ่งรายได้ที่หลวงพ่อได้แจ้งไปนะครับ ว่าผู้ใดที่ได้เช่าบูชาไปนะครับ รายได้ส่วนหนึ่งนะครับจากหากจากค่าใช้จ่ายนะครับ ก็นำไปสมทบทุนสร้างมหาวิทยาลัยสงฆ์ของจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งเป็นกุศลอันแรงกล้านะครับ พี่น้องครับ เพราะว่าเป็นการสนับสนุนทางด้านการศึกษาให้กับพระสงฆ์ซึ่งรุ่นนี้ชื่อรุ่นว่าดวงเศรษฐีเงินล้านใช่ไหมครับหลวงพ่อใครมีไว้นี้จะเป็นยังไงบ้างครับหลวงพ่อ
ใครมีไว้ก็ดี ต่อไปก็เป็นพระที่จะมีราคาหาเช่ากันพอสมควร
ครับ
นี่แหละใครมีไว้ก็เก็บไว้ อีกภายภาคหน้า 3-4 ปีไปในภายภาคหน้าคงจะไม่มีอีกแล้ว
ครับเพราะว่าสร้างด้วยจำนวนจำกัดนะครับ พี่น้องสร้างด้วยมวลสารอันศักดิ์สิทธิ์มีพิธีพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่วัตถุประสงค์ชัดเจนนะครับ ใครที่กำลังมองหาวัตถุมงคลของหลวงพ่ออยู่ก็หลวงพ่อจัดสร้างเองนะครับ เพื่อนำรายได้ไปสร้างมหาวิทยาลัยสงฆ์เป็นวัตถุมงคลที่ทรงคุณค่าอีกหนึ่งรุ่นนะครับ สุดท้ายนี้ให้หลวงพ่อให้พรญาติโยมนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับได้รับชมนะครับที่มาแล้วก็ประวัติพระผงดวงเศรษฐีเงินล้านรุ่นแรกนะครับ
ขอรับพรชื่อก็เป็นมงคล ดวงก็ดวงเศรษฐีก็เป็นเศรษฐี สมชื่อ เอาอันดับแรกก็ให้ชื่อเป็นมงคลแล้วล่ะ คนที่เอาไปสะสมก็ต้องเป็นคนดีปฏิบัติดี สิ่งพวกนี้ก็ต้องดีตามพวกเราไปเอาตั้งใจรับพร อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุอโนสุขังพลัง
ครับก็นี่นะครับเป็นบทสัมภาษณ์พิเศษกับหลวงพ่อสุริยันโคสาปัญโยนะครับกับวัตถุมงคลที่ทรงคุณค่านะครับก็ติดตามรับชมและฟังได้อีกต่อไปครับขอบพระคุณมากครับ